วันนี้เอาคัน Kingdom kingpro เวอร์ชันสองมา กับรอบโปรบิลลอตแล้วก็น้องดำ .com ไปลุยกัน น้ำนิ่งๆอย่างนี้มีสิทธิ์ เอาแล้วโดนแล้วโอ้โห ใส่ปลาเข็มปลาเข็ม เขากอ ขึ้นมา กัดแต่เช้าเลยครับวันนี้ ใส่ปลาเข็ม ให้สวยเลยโอ้โหน้องดำเต็มปากเลย ไซส์นี้ต้องไปต้องปล่อย เล็กเกิน ไม่ไหว ตัวแรกก็ปล่อยซะแล้ว จะถ่ายรูปแป๊บนึงก่อนนะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว อย่าให้เสียเที่ยว แป๊บหนึ่งนะครับ จุ๊บ ไงเนี่ย โอ้โห ลึกใช่ ไม่ลึกเท่าไหร่ไป ขอบคุณครับ หากันต่อ